รู้ไหมว่ามีเมืองหนึ่งในอเมริกาที่ไฟใต้ดินลุกไหม้มานานกว่า 60 ปี จนทั้งเมืองกลายเป็นเมืองร้าง และที่น่าทึ่งคือ เมืองนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์ดังระดับโลก คุณเดาได้ไหมว่ามันคือเรื่องอะไร ติดตามคำตอบตอนท้าย ก่อนจะไปฟังรายละเอียดเรื่องเมืองนี้ ขอแนะนำของดีแป๊บหนึ่ง แอดขอแนะนำหน้ากาก 3M 9001V หน้ากากป้องกันฝุ่นละออง แบบพับได้ พร้อมวาล์วตัวช่วยที่จะปกป้องคุณจากฝุ่นละออง และมลพิษในชีวิตประจำวัน กรองฝุ่นขนาดเล็กกว่า 10 ไมครอนได้ไม่น้อยกว่า 80%ด้วยมาตรฐาน P1 จากออสเตรเลีย พับเก็บง่าย สะดวกพกพา และมีวาล์ว Cool Flow ระบายอากาศ ลดความร้อนและความชื้นในหน้ากาก ราคาสุดคุ้มเพียง 25 บาทต่อชิ้น รีบกดตะกร้าด้านล่างแล้วสั่งเลย กลับมาที่เรื่องคำถาม เมืองที่ว่านี้ชื่อว่า Centralia ในรัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา มันเคยเป็นเมืองเหมืองถ่านหินที่คึกคัก แต่ในปี 1962 เกิดไฟไหม้ใต้ดินในเหมืองถ่านหิน และไฟนี้ยังลุกไม่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้เกิดควันพิษและพื้นดินยุบในหลายจุด จนคนต้องอพยพออกจากเมืองเกือบทั้งหมด แต่ที่น่าทึ่งคือ บรรยากาศอันเงียบสงบและน่ากลัวของเมืองนี้ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องดังอย่าง Silent Hill นั่นเอง เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าควันพิษและมลพิษในอากาศอันตรายขนาดไหน ทั้งต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม อย่ารอให้เกิดผลกระทบกับตัวเรา ดูแลตัวเองด้วยหน้ากาก 3M 9001V กดตะกร้าด้านล่างแล้วสั่งเลยตอนนี้ เพื่อปกป้องสุขภาพคุณและคนที่คุณรัก